แม่ทำงานอยู่ดีๆ ก็มาลากตัวบอกไปด่วนไปด่วนไปไหนคะเนี่ย
เกิดเรื่องใหญ่มากค่ะตอนนี้
อะไรอะคะ
ช่างเฟอร์นิเจอร์เราทำเรื่องค่ะ
ทำไมคะ
คือช่างหลามเนี่ยขึ้นชื่อว่าช้ามาก
อืม
ทำอะไรช้ามาก
แต่
คราวนี้
ดันเร็ว
เกิด เรามาเร็วนิดนึง
แล้วทำไมอะ
ก็เรากำลังเปลี่ยนแบบอยู่
เลยต้องไปยับยั้งเขา
เรากำลังเปลี่ยนแบบอยู่แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวป๊า
ฮะอะไรคะ
แป๊บนึงนะคะ คนที่ก่อเรื่องไม่ใช่ช่างเฟอร์นิเจอร์นะ คือคุณนั่นเองค่ะ
ไม่ก็เขามาเรียนผิดปกติทำไมปกติเขาช้าไงคะ
ไม่ใช่ก็คุณไปเปลี่ยนแบบเขาทำไปแล้ว เขาสั่งสั่งเขาไปแล้ว
ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยเราก็บอกว่าเออไหนทำแค่ไหนส่งรูปมาดูหน่อยซิ
อืม
ส่งมาช็อกเลย
ทำไม
ก็มาทำเตียงแล้วอ่ะจะเปลี่ยนแบบเตียงอยู่เนี่ย
เออ ทำเตียงแล้ว
มาเร็ว
ห้องโฮมด้วย
ใช่
ห้องโฮมเปลี่ยนไหม
ห้องผมไม่เปลี่ยนนะ
เอออย่าไปเปลี่ยนเลย นิสัยไม่ดี แล้วดูดิ ไปเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์เขาทำไปแล้ว แล้วไปหาว่าแบบเขาก่อเรื่องนี้ต้องรีบไปยับยั้งเขาว่าตรงไหนบ้าง ปรากฏว่า ไม่ใช่นะคนนี้ก่อเรื่อง นี่มาถึงโรงงานแล้ว ช่างแหลมช่างใหญ่ไม่อยู่อีก ออกไปซื้อก้าว โทรตามกันอีกโอ้ย นี่นะคะทำละ เป็นของส่วนห้องไหน
ช่างแหลมผมมาเสร็จแล้วครับ
เราก็ดูไม่ออกนะคะ ต้องชี้อะไร มันคืออะไรคะ
เตียงค่ะ
เตียงซึ่งผิด ซึ่งผิด เพราะว่าทีแรกจะเป็นสอง queen ฮะ น้องพิมพ์มานอนด้วยใช่ไหมตอนนี้เหลือเตียง king size แล้ว แต่เขาทำไปแล้ว จะทำอย่างไร หรือ ช่างคงท้อแท้ชีวิตอะนี่มันคืออยู่ตรงไหนนึกไม่ออกเลยอะ
นี่หัวหลังเตียงเตียงอยู่นู้น
อ๋อแต่อยู่ฝั่งโน้น อันนี้คือตรงโต๊ะทำงานที่มีตู้เงี้ยหรอ
อืม
มันใหญ่โตเงี้ย
ใหญ่ไปเนอะ
ใหญ่โตมากแล้วมันเข้าห้องได้เหรอ
นี่ห้องโฮมอยู่นี่คุณแม่ นี่เป็นหน้าบานโค้งนี่
แล้วทำไมมันโค้งอ่ะ
อ่าก็เป็นนี่ไงเป็นเวทีไง เวทีโค้งเห็นไหม อ่าเครื่องแหลมมาแล้วนะ ก็อันนี้ก็คือเป็นส่วนของคาเฟ่ ที่นั่งคาเฟ่อุ้ยมันมียาวแบบนี้ caremoon
ที่นั่งเหรอ
ที่นั่งคาเฟ่
แล้วมีลิ้นชักข้างล่างด้วย
ใช่จากข้างล่าง ลายนี้สวยนะ
อ่า หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ดีใช่ป่ะ อันนี้เหรอ อันนี้ห้องห้องน้ำเหรอ
ห้องนอนไหมเหรอ
ห้องน้ำในห้องนอน
ห้องนอนด้วยห้องน้ำด้วย นี่ห้องอาหารใช่ไหม
อืม แต่ห้องอาหารเดี๋ยวเดี๋ยวมันเจาะร่องหมดใช่ป่ะ
อืม
อืม ไอ้ส่วน อ๋อไม่ใช่ ตรงนี้มันเป็นกระจกแล้วนี่
เป็นกระจกไม่ก็พวกนี้
เออ
อ่าตอนนี้คืออันนั้นอ่ะดิบๆแนวห้องทำงาน อันนี้ห้องนอน อันนั้นห้องครัวซึ่งเหมือนกันมากจนยังอยู่ในส่วนกัน ใครมือชอบนี้มากกว่าใช่ไหม เพราะมันดูมีดำๆเหรอ
ใช่ แต่ว่าอันนี้มันดูสวยกว่า แต่ว่าห้องครัวเป็นอันขาวๆนี่ก็ดี มันจะได้ดูเกลี้ยงๆ ถ้า top มันเป็นขาวอะนะ อืม ห้องนอนอันเนี้ยดีแล้ว เพราะว่าหินเธอก็เป็นหินภูเขาข้างๆ ก็จะแนวแบบเนี้ย
ไปดิบหน่อยเหรอ
อืม สวยแล้ว
แต่เป็น walk-in closet ด้วยนะ
เออ นี่ไงมันมีรูปอยู่นะคะ นี่ walk in closet นี่ไง walk in closet มันจะต้องลายแบบประมาณนี้แหละ ไม้ๆแบบเนี้ย ใช่ป่ะ
นี่เนี่ยคือตามนี้นะโอเคไม่เปลี่ยนละอันนี้เป็นที่นั่งในห้องคาเฟ่แล้วก็อันนี้เป็นที่นั่งในห้องคาเฟ่ชั้นสอง
อืม
เอ่อตรงตัวนี้มันเป็นเสา
นี่ตู้รองเท้าใช่ไหม
แล้วตู้รองเท้าตรงชั้นล่างนี่ครับ
โอ๊ยทำไมใหญ่โตมาก
ผมชอบ
แล้วเราจะเอาถึงไหม
ทีนี้ว่าให้ผมปรับ
<laughs>
ตลอดนะก็เลยว่า
อ๋อแล้วมัน มันรูแค่นี้เองเหรอคะ แล้วมันจะใส่รองเท้าได้เหรอ
ไม่ไม่ครับมันคือทำเอาไว้เผื่อปรับนะฮะ
อ๋อเผื่อปรับไปมา ว่า
ถูกไหม
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม คือจริงๆแล้วก็แค่จะมายับยั้งตรง
ห้องนอนกับห้องอาหาร
ห้องนอนกับห้องอาหาร ซึ่งห้องอาหารเธอยับยั้งไปแล้วเหรอบอกตอนไหน
บอกไปแล้ว
อ่าช่างแหลมเข้าใจไหม
เข้าใจ <laughs> แต่มีบ่นๆนิดหน่อย
ว่า
ว่าเตียงตอนแรกก็ทำเล็กแล้วมาขยายตามน้องเพราะเดี๋ยวต้องหดตามอีก <laughs> ประมาณนั้น